เข้าไป เอ้ย
โอ้โห
แม่งเลย
ไม่เมื่อกี้ก่อนร่วงหยิบกิน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยทำไมไหน แค่นี้แหละไม่มีไก่ก็
น่าเห็นป่ะ
อ้าว ญาติเสียคำเลย
อืม ถ้าไม่เซ็นให้ผมอิ่มนั่นเองจริงไม่ผ่าน
ไม่ทาน
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวไอ้นกเซ็นเรียบร้อยส่งปั๊บเลยไอ้นก
ใครเซ็น นุ่งกลับบ้านแล้ว
เอ้ยมึงอะไรพวกนี้
เอาหมดเลยนะ
เหมือนเลย
นี่นะ
เออหมดนี่เลยนั่นแหละโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะนะโจ๊ะโจ๊ะ อ่ะโจ๊ะไป
โจ๊ะเร็วใส่เข้าไป
ใส่เอาหมดนี่นะ
กูแดกขี้แตกแน่เลยไอ้เหี้ย
ควรจะล้างพริกก่อนไหมล้างยัง
ของ
อ้าวชิปแล้วไม่ล้างด้วย
ใส่ไปแล้วไม่ทันแล้ว
กูไม่
สวยงามเดี๋ยววันนี้เคลียร์โถส้วมที่บ้านก่อนตันหรือเปล่า
อุ้ยเหี้ยดังพวก
ตามไก่ดิอะไรตา
เสียงใครเคี้ยวเลยวะอ๋อเขากลับบ้านกัน
ยังบีบแต่ให้มันมาน่ะ
บัตรจาน
อ๋อทนยานกลับบ้าน
กดยัง
อ่ะกดแล้วเอ
ญาติพวกแว่นตาแล้วอ่ะมายัง
อย่างเร็วไปซื้อไก่ ดูพริกดิ
เออมาเว้ย
อืม
มันบอกให้ซื้อไก่มาก่อน
โอ้ย
โจ๊ะโจ๊ะอ่ะ
วันนี้โจ๊ะโจ๊ะ
ซื้อไก่มาก่อน ไก่ย่าง
อีมดแกตายแน่
บอส
นรกแตก
ไก่กินได้แต่เผ็ดอ่ะ
ต้องชิมค่ะคุณมดต้องชิม
ฮะ น้ำตาไหลพรากก่อนเลยกูเห็นพริกแล้ว
ไม่สักพักนึงพวกพรุ่งนี้ขี้แตกอ่ะ
เข้าโรงพยาบาล
พวกขี้แตกจ้า
กูว่าพริกแม่อีพิมพ์ก็สู้ไม่ได้เนี่ยกูดูแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ
กูล่อพริกแม่อีพิมพ์ไปถุงหนึ่งลูกชายร้องโห
อ๋อพริกแห้งเหรอ
เออพริกขนมพริกมันอะอร่อยไหวห่า
อืม
ขนมแม่อีพิมพ์อะ
เนาะจ้า
เออ
เห็นโจ๊ะโจ๊ะมันใส่อะไรวะ
อ่ะมึงไม่ใส่ละกอก่อนเหรอนะ
ยังเดปรุงก่อนอ๋อปรุง
ปรุงน้ำก่อนสิคะ
ก่อนนะคะมะนาวจ้าดีโมมะนาวมาเยอะๆเลย
เดี๋ยว
เอาให้ไว
เอาไปนี่ยังอ่ะไก่ย่าง
ไก่อ่ะไก่อ่ะ
ข้าวเหนียวมีแล้ว
ปานยังไม่มา
โอ้ยลอยปานมาหมดอ่ะ
เขาไม่มีแต่ดิลิเวอรี่บ้างเหรอไก่เนี่ย
ไม่มีเขาวิ่งขายอยู่หน้าวัดไอ้ลิง
พี่มดยืมไหมเนี่ย
อ่ะเปิดปาดก่อน
นั่นไก่ทอด
ไก่ย่างไก่ย่าง
ถ้าอยากได้ลูกอันนี้ใส่อย่างนี้จ้าโจโจต้นตำรับ แหมจะเป็นดาราได้มด
ต้องใส่เป็นลูก
ไป
อันนั้นตักมือเหือนหน่อยก็ได้มั้งเนี่ย
ตาม
ใส่ครึ่งนึงก็ได้
อุ้ย เอาออกก่อน
เออ
ถั่วจะหมดแล้วอ่ะ โอ้คนตำ
แต่โจโจมันใส่แบบมันใส่ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะโจโจอ่ะ
ไม่ได้ไอ้นี่เลยอ่ะแบบใส่แบบไม่จงใจใส่อ่ะ
เออใส่แบบ
แม่งใส่ทั้งลูกได้ก็คงใส่ไปแล้วอ่ะ
จริง
โคกเบลที่เบลตำไม่พอที่โดนโคกอย่างนี้
จริง มันต้องใส่โคแบบ
เขาไม่ได้ตำแทบจะไม่ได้ตำเลยเขาขยอกอ่ะ
ขยอกภาษา
เหรอ นี่
แปลว่าอะไร
อะไรวะ ขยอก
ว่า เหมือนแบบกดเนาะ
ขยอก
โอ้ยพี่มดแกอยู่มาจังหวัดอะไรเนี่ย
อ่ะ ขยอก
คนโบราณเว้ยคนโบราณเขาจะพูดแบบนี้
อีสานเขาก็ขยอกขยอก
เนาะ
แหละ
แค่คน
อีสานต้องขยอกเนาะ
เออแล้วจะเรียกว่าอะไรวะไม่ขยอกเขย่าไง
โอ้
โอ้ย
พี่มด
จ๋า
ไอ้หนอมเขาอยู่กรุงเทพมั้ง
แม่เว้ยแม่เว้ย
ถนอมยังงงอ่ะ
หลานก็งงละ
ไอ้เมย์เองไม่ไปรับลูกเหรอ
เอาแซ่บๆนะ
อืมเนี่ยแซ่บแน่
ที่รัก ซื้อไก่กันไหม
นี่ ไงล่ะ
ให้พูดอีกทีนึง
สุดยอด
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ให้พูดอีกทีนึง
แม่จะเว้ย
โอ้ทำงานอยู่อย่าให้เห็นนะ บอกเลย
พี่มดมาหน้าหน่อย
คันสีฟ้าด้วยปล่อยลมแม่งเลยเหมือนไส้ วะ
แม่มึงแม่มึง
เออบีบมา
ดังเลยด้วย
แต่โจโจมันใช้พริกมันใช้พริกแบบ
ผสม
เออเออมันใช้ผสมมันใช้ผสม
ผสมผสม
แต่ว่าพี่ว่ามันน่าจะไปปั่นก่อน
มันปั่นแล้วมันก็มาแบบ
เออ
คุกอ่ะเหมือนคุกมันไม่ค่อยได้ตามอ่ะ
แต่ถ้าพริก
ไม่เขาปั่นไข่ไอ้นี่ไว้อ่ะ
แป๊บนึงยายมด
แต่พริกสดเอาว่ามันน่าจะไม่ค่อยปั่น
แล้วก็จับไป
ชิมหน่อย
มากเพราะถ้าปั่นมากๆแม่งก็เหม็นเนี่ย
ทีหลัง เคยไปขายนี่ให้ช่วย
อะไรอะ
ชิมดิ
ไปทำไอ้นั่นน่ะที่ข้าว
ไม่ไหว
แหมยายมดแป๊บนึง
หมูอ่ะ ที่ต้น ปั่น
หุย
ปั่นไว้แล้วก็
ก็มันมีแต่พริกอะ
มะนาวอีกมะนาวอีก
ค่อยๆตักใส่
มะนาวมะนาว
พี่ก็ว่าอยู่ปลาร้ามันเค็มอยู่นะ
อ๋อหมอตามไปซื้อไก่หน่อย
หุยเอ๋สุดอะ
อย่าช้าทีอย่าช้าที
อืม หอมว่ะ
กินมาม่านะอยาก
ให้เอ๋แกชิมดิ
กินปลาดุกรอน่ะลิง
เก๋ ต้มมาม่าให้แฟนลิงกินหน่อย
อ่ะ
เฮ้ยมึงไม่บอกที่นี่ไม่มีเลยเหรอมาม่ากูได้แต่เทศบาลมาสองห่อใหญ่ๆ
อะไร อะไรอีก
มะนาวอีกหน่อยเถอะ
เนี่ยเดี๋ยวกูจะมาให้กันแล้วกัน
พี่มดมะนาวหน่อย
ลิงปลาดุกรอไปซื้อไอ้ปลาเอง
แป๊บนึงแป๊บนึง มะนาวมันไม่ค่อยไม่นี่เลย
โอ้คุณพิมพ์ไม่
เอาถั่วไปก่อน
กินมาม่า
ถั่วนะคะ
เออใส่ไป
เดี๋ยวไปซื้อเองรอแป๊บนึง
โอ้โหเผ็ดดีว่ะ
ใครมีเป๊ปซี่นะ
เผ็ดเผ็ดเลยอะเผ็ดเผ็ดหอนเลยอะ
เผ็ดเลยว่ะ
นี่มึงยุบนี่อะไรจะกินช่างกินเถอะน้ำแดงอ่ะ มึงยุบเลยอ่ะ
ไปเถอะไปซื้อเถอะ
ไปเถอะโอ้โหเผ็ด
แกนะทั้งสุด
อ๋อมึง
เดี๋ยวญาติกำลังจะมารอญาติก่อน
นี่นะเห็นไหม
เห็น
โจ๊ะโจ๊ะนะคะ
มะนาวมันเหมือนมันกรอบ
เบื่อยมง
เออมะนาวมันเอามาจากต้น
เดี๋ยวไม่เป็น
ลิง
กะแล้ว
โทรไปดิโทรหาปานดิ
อ่ะพอ
เมย์
ใส่เข้าไป
โทรดิ
บอกไปไปถึง
เอาลูก
เนี่ย
สี่
ใหญ่นะ
พอแล้ว
รอบแล้วโทรหามาเนี่ยโทรดิ
ขอสักหน่อยว่ากูอยากรู้อีลูกใหญ่นี่เป็นไงน้ำ
มันมาไหมถ้ามันไม่มาไปมันกลับบ้านเลย
โอ้ยหอมมะนาว
แหม
หอม
มะนาวอ่ะ
อืม
มาเรียกวะใช่ไหมน่ะไม่ใช่ไม่ได้
ก่อน
เอาอะไรอีกพอ
อืมน้ำปลาหน่อยไหม
ฮะ
น้ำปลาอีกนิดนึง
สั้น
เออเมื่อกี้มันถามปลากับชูรส
น้ำปลา
อืม
เออ
เออเออเออแหมมี
เออ
ชูรส
ชูรส
ชูรสเบาๆหน่อยก็ได้นะ
ใส่เยอะๆชูรสใส่เร็ว
ชูรสเนี่ย
ชูรสเบาๆหน่อยก็ได้นะ
อืมเออ
ค่อยๆค่อยๆ
มันเป็นคอนเทนต์ชูรสอ่ะ
คอนโทรล มันแบบผงนัวนะเจอวะ ผงนัว
ผมนัว
เดี๋ยวลำไส้ระบายโล่งเลยนี้
แหมยายน้องแกไม่ใส่ผงชูรสไง
หอมหอมว่ะ
เราจะทำกับข้าวแกใส่ปะ
เป็นช้อน
ไม่ญี่ปุ่นมันไม่ใส่
ใส่เยอะไง
ญี่ปุ่นมันไม่ใส่น้อยอ่ะ
ฉันก็ใส่ไม่เยอะเลยฉันก็ใส่ไม่เยอะเลยเอ๋ใส่นิดเดียวเอง
เออ
ไม่กูเป็นพยานเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
เออพูดมาได
อ่ะชิมเนี่ย
ไม่ได้ปานไปไหนวะ
มันรับอะไรเลย
เดี๋ยวนะได้ปะได้นะ
อืมเออเข้มข้นละ
เอาเร็วจะใส่มะละกอแล้ว
ไง
ใส่ไปเลยแล้ว
รออะไร
เดี๋ยวมันเซง
รอไก่
อ่ะ
เดี๋ยวมันเซงไม่ให้หรอก
มันรับไปดิ
ยังทำไม
โหยเหี้ยครกเล็กไปปะวะ
เออ
ไหนโจ๊ะโจ๊ะ
ใส่จานไหนจานใหญ่นี้ใช่ไหม
ทาทา
ใช่ใช่ถ้า
ทา
ทา
กะละมัง
จานใหญ่ก็ได้เนี่ยจานใหญ่ก็ได้เนี่ย
ไหน มึงบอกกูนี่มันอยู่ตรงไหนมันบ้านกูหรือไงเนี่ย
โอ้มันไม่ไปแล้วเนี่ยมันเยอะ
อ่ะ
นั่นไงสีแดง
ไอ้เหี้ยถาด
เร็วๆเลยไก่อ่ะ
ไงอ่ะ ไหนบอกสิถาดอะไร
นั่นไงนั่นไงแดงเออ
ไก่มันถุงแดงเนี่ยเหรอ
โจ๊ะจริงๆอ่ะอันเนี้ย
นี่ล้างแล้วเหรอ
ปวดหัวเดี๋ยวถ้างานไม่ส่งมาไม่กินนะบอกเลย
อ่ะ
สีแบบ
โหน่ากินว่ะ
อลังการงาน
ไป
สีแบบ
สร้าง
ไหม
น่ากินอ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะเลยอ่ะ
คำเดียว กำลังออกมา
เออให้หมดเลย
เร็วๆเลยถ้าครั้งหน้าบอกให้กินงานให้เสียบให้เสียบนะบอกเลย
ยังไม่ เห็นมันมาเลย
กิน
เนี่ย
นี่มด
สวเนี่ยยายบุ๋มเขาจะไปกับยายปานเร็วๆเข้า
อ่ะ
นี่ ไปด้วยเลยไม่งั้น
ไปไหนวะเดี๋ยวไอ้เมย์มันปิ้นพี่แอร์อยู่
โดน ไอ้เมย์
เมย์บอกอีกทีได้ทำอะไรอยู่หมุนมาเก้าอี้มา
นะมีอะไรบ้าง ส้มตำอันนี้อะไรไข่มดแดงโอ้โห
ไข่มดแดงแกงผักหวาน
อันนี้อะไรอะไข่อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะ
ไข่แจว
ไข่แจว ข้าวเหนียวอ่ะ
ใส่เลยนะเทใส่นี่เหรอ
เอ้ยใส่นี่
เอาแต่ใคร
อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำ
คิดไปได้เอาไก่แจ่วใส่น้ำปลาร้า กูเลิกกินเลย
กินดูแล้วกัน
เออ
กินดูแล้วกัน
อย่าหาทำนะ
มันเหนียวมันเหมือนกันแหละ
มึงนั่งเฉยๆดิมึงนั่งเฉยๆ
ก็เหมือนเมื่อวานที่นอนบอกคลุกกุ้งกับไอ้อะ คลุก
แก้วไม่ต้องเอานะ
เอาไม่กินเหรอของยายบุ๋มเทต้องเทให้ยายบุ๋ม
อ้าว
ไข่เผยไข่หมด
กินเลยเดี๋ยวยายบุ๋มไม่กิน
เอา
เอาอันนี้เอา
อืม
อันนี้
เอาใส่ไปแล้วอ่ะ
เอาใส่ไปแล้ว
มันดีต่อใจมากเลยนะเฮ้ยมันต้องใช้นิ้วกินจริงๆ
อ่ะ อ่ะกินกิน
เอากินกินกินค่ะ
เอาเข้าปากเออ
อ่ะยายมด
เธอไม่เอาพี่ไม่เอา
อ่ะเออเอาไว้ต้องอ่ะ
อืม
มือ
เป็นไง
ต้องเอาไปมารุมมาม้วนสิแอม
เออเร็วมันจะได้แบบไปกรอบ
มึงทำแบบปากจบแจ๊บจบแจ๊บเหมือนอีพิมพ์ด้วยเด้
เหมือนแอม
อย่างเงี้ย
อันนั้นปอบ
สม ว่าเมื่อวานด่านางด่า
อันนั้นปอบ
ว้าว
น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยมีคน
ไม่ถ้าขี้ไม่ออกนึกถึงเบลทันที
เออ
แหมบูลลี่เพื่อน
ลองระบาย
เป็นไงยายมดอ่ะรสชาติจริงๆไม่ต้องอวยเป็นไงเหมือนปะ
รสชาติ
หมุนดับ
ตอนนี้พูดไม่ออก
ตบบ้องหูไว้
ตอนนี้พูดไม่ออก
กินห้ามพักจริง ถ้ากินพักนะรับรอง
พี่ว่าถ้าเป็นฝีมือถนอมพี่ว่าจะอ่อนหวานกว่านี้นิด
เออ เออ อันนี้จะเน้นหวานนะ
ออกหวานหน่อยแต่ไม่ได้หวานนำนะไม่ได้หวานมาก
เออ
ก็กลมกล่อมใช่ไหม
มันเปรี้ยวหวาน
เอออ่ะชิม
มันเปรี้ยวหวาน
อ่ะหมึกดำบอกว่าโอเคผ่าน
ถ้าเป็นถนอมจะปลาร้าอีกหน่อย
เค็มเค็มนำ
ยายหนอมเขาจะ original ทั้งบ้านเขาไง
นัว อันนี้ภาคกลาง
เออ
เอาเหรอ
แจ่วกลาง
เออ
เดี๋ยวไม่
ขอบคุณนะ
เผ็ดชิบหายเลย
ลองอะไรนี้อ่ะ
เอ้ยมีน้ำมีน้ำ
แต่อร่อยว่ะ
ห้ามกินน้ำเย็น
ใช่ถึงยังไม่อยากกินไงเพราะถ้า
บอกเลย
อันนี้อะไรตับ
กินปุ๊บ
มาที่กันเลย
ฮะ
ดีนะได้ปลาช่อนดับ
ตับอะนะ
ปลาดุก
อืม